สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ วันนี้มีพดด้วงช้างนะครับงวงยาวนะครับ มาให้ชมกันนะครับ ผมเป็นเงินอยุธยานะครับ ตัวนี้ขนาดเฟืองนะครับ สภาพสมบูรณ์เลย ค่อนข้างที่จะเจอน้อยครับผม เป็นเงินตาที่แบบค่อนข้างที่จะสวยนะครับ เล็กนะครับ ตัวเล็ก เป็นจะแตกมาจากขนาด 1 บาทนะครับ ขนาด 1 บาท ขนาด 2 สลึง แล้วก็ขนาดสลึง แล้วก็เฟื้องนะครับ แล้วก็มี2ไพ1ไพนะครับ นี่มีมาให้ชมกัน อันนี้ก็เป็นสภาพสวยๆนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นเงินเก่านะครับของสมัยอยุธยา ผมเชื่อว่าพี่ๆทุกท่านบางคนยังไม่เคยเห็นนะครับ มาดูกันได้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เอามาให้ชมกันเนาะ ประมาณ1 นาทีนะครับผม นี่สวยๆเลยครับ งวงช้างขาก็มี2ขาหางมีครับผม นี่สวยๆเลย ตัวเล็กๆเนาะสภาพสมบูรณ์ เม็ดนี้ก็ได้ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ก่อนส่งของเนาะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ